เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่เหนื่อยล้า อย่าลืมหาเวลามาพักกันด้วยครับ เล่นเกมก็ได้ พักผ่อนแบบที่สะดวกเลย ส่วนผมขอตัวไปเล่นเกม FPS ซึ่งมันส่งผลให้ปวดเมื่อยล้าลูกตาเวลาจ้องจอต้องแว่น OPHTUS แว่นตาเกมเมอร์ที่ควรมีไว้ ผมใส่แล้วตาสู้แสงจอมากครับเวลาเล่นเกม วัสดุทำมาจากวัสดุเดียวกับยานอวกาศที่ไม่ใช่บ้องสำหรับตะลุยอวกาศ ยืดหยุ่นและอึดโคตรๆใส่สบายไม่หนีบหูไม่ทำร้ายตาและหูเหมือนที่โดนเขาทำร้ายจิตใจสำหรับคนที่ต้องมีการตรวจวัดสายตาสามารถไปวัดได้ที่สาขาสยามได้ครับวัดละเอียดยิบใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทถ้วนและขอบคุณทุกท่านสำหรับข้าวกินในทุกมื้อครับต้องการคัดไหนครับโอ้เป็น sniper กันหมดเลย bro ทำไมพวกคุณเป็น sniper กันหมดเลยล่ะ
เนี่ยพลังงานตัวเองอยู่
เนี่ยไม่งั้นโดนเตะ
เนี่ย ตัวเอง
ใครเอา skin ไอ้ลุงมาวะทั้งเมืองจีนรู้หมดแล้วเราอยู่ตรงนี้
โอ้ทีละตัวเด้งเลยสัตว์โอเค
เด่น
ศพทีละยังดิ้นๆอยู่เลยศพยังอุ่นอยู่ใช้งานได้อยู่ อู้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ไงกาแว43ผมเอาปืนคอยใน
อะไรไม่ได้
KA มา
อย่าพูดชื่อนั้น
โอ้โคตรเยอะใต้หินเนี่ย อุ้ยได้หนึ่ง อุ้ยได้สอง
สวัสดี
มันเป็นห้องสำหรับคนมือเดียว
ฮัลโหล ตรงมองตรงเลยทางซ้ายมีสไนอยู่เห็นไหมหลังต้นไม้
อ้าวอ้าว
ไปไหนอะ
พี่บีคน
วิ่งเข้าไปเสียบ
Get some
ถ้าจะผ่านมี
มีอีกนะมีอีกมีอีกมีอีกระวัง โอ้ยจะจุบฟันอย่าเพิ่งเยอะ
ได้ไหม
มีอีกว่ามีอีกป่ะ
อะไรหมดแล้ว
มีอีกมีอีก เฮ้ยยะ
ไอ้เหี้ยพลาด
นี่นะ
ขอหัวนมนะจ๊ะ โอ้ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยคุณสามารถแบบ
เชียร์ให้ระเบิด
ทั้งเมืองจีนอยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งเมืองจีนอยู่ตรงนั้นโอ้โหไม่โดนเลยไอ้สัตว์เมื่อฮูดของคุณถูกทำลาย
โดน
โอ้
อยู่ข้างหลังน่าจะไปดอกเก็บได้
โอเค
รับทราบรับทราบ มาแล้วครับลุงลูฟวัฟเฟอร์ลุงลูฟวัฟเฟอร์ กลับบ้านพักคนชราไปแล้ว
นี่ไงไอ้ทอมพูดมาอีกแล้ว
โอเค
สลายไปแล้ว แค่มึงเริ่มยิงปืนมึงก็สลาย
โอ้ไม่ลุง ลุงปลอดภัยไหมลุง
ไอตัวไอทอมครูซอะ
ว้ายเกฮาว
เกฮาวหลังเกฮาวหลัง
เอาเชี่ยกูยิงบูสก้าใส่คน
อุ้ย อุ้ย โคตรเท่
โน
Fall back fall back fall back now
กลับไม่ได้เอาเฮียกู
แล้วถ้าเกิดถ้าพวกวัวไม่กลับอ่ะ
อยู่เป็นลูกเรือตายไปกับเรือ
ยังไม่กลับ
อ่ะ อุ้ย อุ้ย
โอ้ยเฮียสนายหอคอยชั้นสอง
เอ้ยสนายหอคอยชั้นสามทุกคนได้ยินไหม
มันลงไปชั้นสองแล้ว
ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสามยังเห็นอยู่ อุ้ยได้
แล้วก็นั้นละ
อะไรตอนนี้
รับทราบชั้นสองชั้นสามชั้นสาม
เรียบร้อย
อุ้ยชั้นสามก็ตาย เย้
รีบ
วิ่งตรงเลยบีอย่าหยุด
รีบสควอต
อย่าหยุดบี
ครับมัน
อันนี้เดี๋ยวระเบิดบังเกอร์ให้
จอยไปแล้ว
เข้าไปเลย
go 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 go
เอองั้นเต้เต้
พูดทำไมกูเจ็บขนาดนี้ข้างหน้าข้างหน้า
ดันไป โอ้อู้ซิด
ตายหมดตายหมด
อู้ซิด
ไปใครอะไปใคร
ไฟมันไฟมัน
ไม่รู้ครับคนซีดาลุยไฟครับ
<laughs> ผมเสียสละเองครับ
ยิงเข้าบนหัวเราอะ
ยาย
ทำไมมันถึงมี
Come back here you piece of shit
landmine เต็ม landmine เต็มไปหมดเลยวะ
อ้าว
โดนมาอีกแล้วสวย
โอ
เออ้ไปว่าไปว่า
ไปดิรถถังโอ้โหรถถังกิ้งเลยไปไปเร็วเกสซัม
ก็ดิ
ตายอีกแล้ว
ยึดได้แล้ว
ไปลูกอะ
ถังพังแล้วปะ
ใช่รถถังพังแล้ว
โอ้ตำรวจเราได้
ผมข้างเดียวไม้ม่วงได้สองคนอ่ะ
โอ้ยแอะ
อีกฝั่งอีกฝั่งมันโอ้ซีโร่ยิง
โอ้ยคุณวินโอ้
โอ้
ซีโร่ยิงกู
อืม
โหของเอ็มโคตรสวยไอ้เหี้ย
หลุดทางมา
เอาเรื่อง
ชนะ
ชุบเร็ว
อเมริกาหรือดีคอมเพนเตอร์วะเนี่ย
ผมทั้งหมด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เย้
เอาดิเอาดิเอาดิโดนปักธงเอาดิ
เฮ้ยคะแนนทั้งคู่เลยเนาะทั้งฮาวทั้งฟอก
รวมกันจะเป็นฟ็อกฮาว
แต่ฮาวแม่งเก่งกว่าอยู่แล้ว
เงี้ยว
เฮ้ย
ขึ้นมานางวันนอก มาเร็ว
เราต้องเสริมแกร่งกันหน่อยครับ
เอ้ยเบียดรถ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 เอ้ย
เอ้ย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 
ควานมึงชื่อสควอตอะไร
กดแท็บดูครับไอเทม
จอร์จป่ะไอเทมเหรอ
ต้นไม้ตรงนี้มีคนนะ
โอ้ย
แต่ขาว
รับทราบครับ
เดี๋ยวไปซ่อมให้เขากัน
เอาไปซ่อนนะของเขาไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว
พอใจอยู่บนฟ้าใครยิงได้ปะแบบบินตรงๆเลย
ไหนไหน
เนาะตรงหน้าคนนึงหน้าคนนึงสองคนมันกำลังจะชุบ
เออ
จะ
พี่เห็นปะมัน
บันไซ
ฝั่งมันปะไม่ใช่ฝั่งเรา
ไม่ใช่
มาละ
เราเมื่อกี้ผมไปคันนี้วะ
เซน
เอคอแซคันข้างหลัง
เช่นกู
โอเคเลือดเต็มละ
คอแซตกก็เลย
อีโดนอีกแล้ว
What the fuck
คือเจีย
ไม่เป็นไรคันนี้มันเป็นคันนี้เริ่มต้นไม่เท่าไหร่
มาคอแซมาคอแซมา อุ้ย
ซีปืนใหญ่สนาม
สุดยอดมากเดิร์ฟแมนมากคอแซมาข้างหลัง อุ้ย
ระเบิดระเบิด
สวย
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เครื่องบินมันเป็นที่
สวย เดิร์ฟนายยิงเครื่องบินเยอะมากเลยนะ
เอาอะไรเครื่องบินยิงใช่ไหม
อะไรนะ
คุณนึกว่ามันชน
ว่า
อ้าวผมยิงมันผมยิงมัน
เดิร์ฟแม่งเอารถถังยิงเครื่องบินไป
อะไรยิง
4-5 ลำแล้วเนี่ย ยังมีว่าพี่ท็อปตรงข้างหน้าเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนั้นตรงนั้น
ใส่
กำลังไปไกลแล้ว
เดี๋ยวผมฟันมันเองผมฟันมันเอง
หนีไปแล้ว เออ ดีมาก
ฮ่า
hererm
เคลยูไอติง
สวมจิตวิญญาณ
แจ็คเดอะริปเปอร์
เบียวทหาร
อี คะแนนแม่งแบบคะแนนแม่งโคตรอะ <laughs> ฝั่งเราเลย
easy 101ครับกองร้อย
Easy Company let's go
โอเค
Yes yes.